กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับน้องก้องอีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับน้องก้องจะมาพูดถึงเรื่องข้อมูลที่ชาวสวนทุเรียนควรที่จะได้รับรู้ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมเนาะก็เนื่องจากในตอนนี้นะครับผมสวนทุเรียนแถวโซนภาคตะวันออกหลายส่วนนะครับผมก็เริ่มมีการเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับผมและก็อีกส่วนใหญ่เลยที่กำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยวภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วนะครับผมก้องเลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องข้อมูลที่ชาวสวนทุเรียนควรจะรู้ก่อนนะครับผมก่อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับแล้วก็ควรจะรู้ก่อนที่มันจะสายไปนะครับผมเนาะ โอเคหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของคราบยาแล้วก็สารเคมีที่ตกค้างอยู่ในผลทุเรียนนะครับผมหลายคนก็รู้แล้วนะครับผมว่าในปีนี้นะครับ2568เนี่ยนะครับประเทศจีนนะครับผมทางรัฐบาลของจีนเนี่ยก็เริ่มมีการเข้มงวดขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดเลยในปีนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อเทียบจากปีก่อนๆเนี่ยมันกฎเกณฑ์เนี่ยมากขึ้นเยอะเลยนะครับผมทำไมหลายคนก็ถามว่าทำไมล่ะปีก่อนๆถึงว่าไม่ได้เข้มงวดขนาดนี้เลยนะครับผมก็เพราะว่าปีก่อนหน้านี้นะครับผมโดยเฉพาะหลังโควิดนะครับผมความต้องการทุเรียนไทยนะครับผมของผู้บริโภคจีนเนี่ยมีความพุ่งสูงขึ้นมากๆเลยนะครับผมพุ่งสูงมากๆความต้องการเยอะมากๆเลยนะครับของผู้บริโภคในจีนนะครับผมเนาะ ทางการจีนเนี่ยหรือรัฐบาลจีนเนี่ยก็ยอมนะครับผมปิดตาข้างหนึ่งนะครับผมโดยที่ ไม่ได้ควบคุมกฎเกณฑ์อะไรให้มันหนักหนาสาหัสอะไรมากนักนะครับผมเพื่อให้คนนำเข้าอย่างประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นประเทศหลักและก็ประเทศเดียวนะครับผมที่นำเข้าทุเรียนไปสู่จีนได้เยอะที่สุดนะครับผมเพื่อไม่ให้ไอ ทุเรียนเนี่ยมันขาดตลาดในประเทศเขานะครับผมเลยไม่ได้ออกกฎเกณฑ์มามากนักนะครับผมแต่ในปีนี้นะครับผมเริ่มมีเคสของผู้บริโภคออกมาบ้างนะครับผมแล้วก็คือผู้บริโภคเนี่ยเห็น ไม่ว่าจะเป็นคราบยาที่ติดอยู่บน เปลือกทุเรียนนะครับผมเป็นคราบเขียวๆบ้างขาวๆบ้าง คราบสารเคมีอะไรต่างๆบ้างนะครับผมแล้วก็เนื้อไม่แก่มั่งเนื้ออ่อนเกินไปบ้างเนื้อไม่ได้คุณภาพบ้างต่างๆนานาเลยเจอหลากหลายสาเหตุเลยนะครับผมแล้วก็มีบางสาเหตุมีบางเคสเนี่ยก็เริ่มมีการถ่ายรูปแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า ทุเรียนเคมีนะครับผมเป็นภาษาจีนนะเนาะซึ่งอยู่ในเว็บ เวยบูหรือว่าดูเหยียนนะครับผมซึ่งเป็น TikTok ของจีนเขานะครับผมเนาะแล้วก็บางเคสเนี่ยมัน เอาไปโพสต์นะครับผมจนเป็นกระแสนะครับผมจนเป็นกระแสและ ทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มเนี่ยก็เริ่มมีการหวาดระแวงเยอะเลยนะครับผมแล้วทำให้ ผู้บริโภคบางกลุ่มนั้นนะครับผมออกมากดดันให้กับรัฐบาลจีนเนี่ยมาจัดการเรื่องนี้ให้เขาหน่อยนะครับผมมาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังสักทีนะครับผมทำให้ประเทศจีนเนี่ยก็ต้องมองหา ทรัพยากรหรือว่าผู้นำเข้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่จากไทยที่เดียวนะครับผมก็ทำให้ คือเป็นการควบคุมตลาดของทุเรียนในประเทศเขานะครับผมทำให้ปี 2565 นะครับผมเวียดนามก็ได้เซ็นสัญญาการนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามไปสู่จีนได้เป็นประเทศที่ 2 ต่อจากไทยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นที่ตามๆกันมาก็คือลาวมาเลเซียก็ตามๆกันมาเลยนะครับผมทำให้ประเทศไทยอย่างเราเนี่ยก็เริ่มมีคู่แข่งมากขึ้นแล้วนะครับผมจีนเนี่ยก็วางแผนนี้ขึ้นมาเพื่อให้กดดันให้ไทยเนี่ยปรับปรุงคุณภาพของเนื้อทุเรียนคุณภาพของผลทุเรียนต่างๆนานาให้มันดีขึ้นนะครับผมเนาะจีนนะครับผมก็ได้ออกกฎมาว่าหากตรวจสอบแล้วเจอคราบสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับผมหรือสีขาวขุ่นนะครับผมที่อาจจะได้เกิดมาจากตัว copper นะครับผมเป็นหลักเลยนะครับหรือซัลเฟอร์หรือผงที่เป็นรูปแบบของสารเคมีที่เป็น WP หรือสารแขวนลอยอย่าง SC นั่นเองนะครับผมเนาะ อาจถูกกักด่านหรือตีกลับหรือห้ามจำหน่ายได้หากตรวจสอบว่ามีคราบเหล่านี้นะครับผมเนาะแม้ว่าคราบเหล่านี้นะครับผมไม่ได้ซึมลึกถึงเข้าไปในเนื้อนะครับผมแต่จีนถือว่าเป็นภาพลักษณ์สินค้าที่ไม่สะอาดนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมในช่วงที่ทุเรียนมีลูกขนาดที่ใหญ่เลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามงดใช้สารเคมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยาเชื้อราหรือยากำจัดแมลงนะครับผมในรูปแบบของสารเคมีที่เป็น WP หรือ SC นะครับผมเพราะว่าสารพวกนี้นะครับเป็นสารที่ เป็นสารแขวนลอย แล้วก็ไม่ค่อยละลายในน้ำนะครับผมมันจะไม่ละลายเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำนะครับผมมันแค่จะไปกระจายตัวอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับน้ำนะครับผมแล้วก็จะตกตะกอนได้ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยเวลาที่เราเนี่ยใช้น้ำที่ไม่มีค่า pH ที่เป็นกลางนะครับผมหรือว่าใช้น้ำที่มีค่า pH เป็นด่างจนเกินไปเนี่ยนำมาผสมกับยาเหล่านี้นะครับผมกลุ่มยาเหล่านี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสารละลายในน้ำอยู่แล้วนะครับเขาแค่กระจายตัวอยู่ในน้ำนะครับผมมันจะยิ่งทำให้พวกเขานะครับผมจับตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมทำให้ตกตะกอนได้ง่ายเร็วแล้วก็เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันจะต้องกวนตลอดเวลาด้วยนะครับผมถ้าไม่กวนเนี่ย ช่วงต้นท้ายๆนะครับผมของต้นทุเรียนของทุกท่านนะครับก็จะมีคราบติดอยู่ที่ลูกทุเรียนค่อนข้างเยอะ เป็นเยอะกว่าปกติเลยนะครับผมคือหลักการที่ทำให้เกิดเป็นคราบนะครับผมเวลาเราฉีดพ่นไปแล้วนะครับผมสารเคมีเหล่านี้ที่กระจายตัวอยู่ในน้ำนะครับผมเวลาฉีดพ่นเนี่ยน้ำก็ไปกับสารเคมีเหล่านี้นะครับผมฉีดไปที่ลูกเนาะเวลาที่ว่าเวลาเริ่มผ่านไปนะครับผมน้ำก็เริ่มระเหยไปนะครับผมแต่ว่าตัวที่ไม่ระเหยตามก็คือสารเคมีที่กระจายตัวอยู่ในน้ำเหล่านั้นนะครับผมมันจะไม่ได้ระเหยตามไปนะครับผมทำให้ตกค้างอยู่ที่ลูกนะครับผมเป็นคราบสีขาวบ้าง สีเขียวบ้างสีฟ้าบ้าง สีขาวขุ่นบ้างอะไรต่างๆนะครับอยู่ในรูปที่แบบเป็นฝุ่นๆนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแล้วก็บางอย่างที่ว่ามันไม่ได้เป็นฝุ่นนะครับผมมันก็จะมีคราบเหมือนแบบเป็นคราบที่เป็นน้ำมันแทนนะครับผม ตัวอย่างกลุ่มยาที่แบบว่าไม่แนะนำให้ฉีดพ่นเท่าไหร่เนาะมันไม่ได้อันตรายนะครับแค่ฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสทิ้งคราบแล้วก็ ทิ้งเศษซากอะไรไว้ที่ลูกได้เยอะนะครับผมตัวอย่างเช่นขออ่านนะครับผมก็หนึ่งเลยกลุ่ม copper นะครับผม copper oxychloride copper hydroxide อะไรประมาณนี้นะครับผมกลุ่มซัลเฟอร์หรือว่ากำมะถันด้วยนะครับแล้วก็จะมีอะไร mancozeb prochloraz dinocap นะครับผม metalaxyl carbendazim อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับผมแต่ต้องปรับค่า pH น้ำ ให้อยู่ที่ 4-6 แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้มีเครื่องกวนหรือว่าคนกวนตลอดเวลานะครับผมอันนี้จะช่วยลดอัตราการทิ้งคราบไว้ที่ลูกได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะต่อมาก็จะเป็นยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ติดเก่งเหมือนกลุ่มเชื้อราเมื่อผมพูดไปเมื่อกี้เนาะมันจะมีติดบ้างคือยาทุกอย่างเนี่ยนะครับยาเชื้อรายาฆ่าแมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสติด ที่ลูกแน่นอนนะครับตกค้างที่ลูกแน่นอนเป็นคราบที่ลูกแน่นอนเนาะแต่ว่าบางกลุ่มอาจจะติดน้อยหน่อยบางกลุ่มอาจจะติดมากหน่อยนะครับผมอย่างเช่น ยาแมลงเหล่านี้นะครับผมก็มีโอกาสติดแต่ติดน้อยหน่อยเนาะก็เป็นพวกคาบาริลอิมาแมกตินอาบาแมกตินไทมิดอกแซมอิมิดาคลอพิดไดโนทีฟูแลนนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นคราบที่ติดอยู่กับลูกแล้วนะครับผมป้องกันไม่ทันแล้วแต่จะแก้ไขปัญหายังไงดีนะครับตอนนี้คือลูกทุเรียนของฉันเนี่ยมีคราบติดอยู่ที่ลูกแล้วนะครับผมเมื่อกี้จะเลยนะครับแก้ไขปัญหาอย่างไรดีนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับก็คือตัวโพลีซอเบตนะครับผมชนิดสาร 20% นะครับผมเนาะเป็น food grade นะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เกินไปกว่า 20% นะครับผมเพราะว่านั่นอาจจะไม่ใช่ food grade แล้วนะครับผมแนะนำเป็นโพลีซอเบตนะครับผม 20 นะครับผมซึ่งเป็นชนิดสาร 20% ซึ่งเป็น food grade แล้วก็ไม่อันตรายอย่างแน่นอนนะครับผมเวลาฉีดพ่นเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นสารที่ลดแรงตึงผิวนะครับผมช่วยการแตกตัวและย่อยสลายของคราบสารเคมีที่เกาะบนผิว ไม่ว่าจะเป็นจาก copper ซัลเฟอร์หรือกลุ่ม WP หรือ SC หรือต่างๆนานานะครับผมตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับในการแตกตัวให้กับ สารเคมีเหล่านั้นเนี่ยไหลลงไปกับน้ำได้นะครับผมหายลงไปกับน้ำได้เนาะไม่ได้เกาะติดหรือแยกตัวกับน้ำจนเกาะติดบนลูกอย่างเดียวนะครับผมเนาะก็มันทำหน้าที่คล้ายกับน้ำยาล้างจานอ่อนๆนะครับผมสำหรับผิวผลไม้นะครับแล้วก็ช่วยทำให้คราบเนี่ยหลุดออกง่ายมากขึ้นนะครับผมอัตราการใช้นะครับผมพอลิซอเบต 20% นะครับผมใช้อยู่ที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร หรือถ้าถัง 1,000 ลิตรก็ใช้ 1 ลิตรไปเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากตัวนี้นะครับพอลิซอเบตเนี่ยให้บวกกับตัวสารปรับสภาพน้ำด้วยนะครับผมซึ่ง บางยาบางชนิดนะครับผมที่มันตกตะกอนเนี่ยเพราะว่าไอ้น้ำที่เรานำมาผสมเนี่ยเป็นด่างนะครับผมแล้วยาตัวนั้นเนี่ยมันละลายไม่ดีทำให้ตกตะกอนนะครับผมแล้วตะกอนเหล่านั้นก็คือพวกฝุ่นพวกผงนะครับผมเราเลยต้องปรับค่า pH น้ำนะครับผมบวกกับโพลิโซเบตนะครับผมฉีดไปที่ลูกนะครับผมตัวไหนที่มันต้องการ คราบ pH ที่มันกลางมาละลายให้มันสลายตัวไปนะครับผมไอตัวสารปรับสภาพน้ำก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็ทำหน้าที่ประสานรวมกันแบบนี้เลยนะครับโพลิซอเบตนะครับ20 บวกกับสารปรับสภาพน้ำนะครับผมฉีดพ่นร่วมกันในการกำจัด คราบยาที่ลูกทุเรียนนะครับผม โอเคครับผมต่อมาเป็นเรื่องของสารเคมีที่ตกค้างในลูกทุเรียนกันเลยนะครับผม ผมจะขอเริ่มจากตัวสารชนิดที่ทางการจีนเนี่ยห้ามใช้เลยนะครับผมห้ามใช้ห้ามมีตกค้างเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่ 0.01% เนี่ยก็ห้ามมีเลยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ หนึ่งเลยโพคอลาดอันนี้ก็ห้ามใช้เหมือนกันเจอปุ๊บตีกลับปั๊บ ไดโครานนะครับผมไอพิโคนาโซนะครับผมอันนี้คือกลุ่มยาเชื้อรานะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นยาฆ่าแมลงคือ คอไพริฟอร์ดนะครับผมเมโทมิล โฟลิเอตนะครับผม เมทิดาโทรนนะครับผมชื่ออาจจะแปลกๆนะครับผมแล้วต่อมาก็เป็นตัวฟิโพนิล ไดโคโตฟอสนะครับผมโอเมโทเอต คาร์โบฟูแลนคาร์โบซันแฟนนะครับผมและตัวสุดท้ายก็คืออาร์ซีเฟตนะครับผมกลุ่มยาเหล่านี้นะครับผมทางการจีนบอกว่าห้ามใช้โดยเด็ดขาดห้ามมี ตก หรือว่าสารเคมีตกค้างอยู่ในนั้นแม้แต่นิดเดียวก็ห้ามมีนะครับผม แต่ว่าสารเคมีตัวอื่นที่นอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยทุกอย่างสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอีมาแมกตินไทมีท็อกแซมอิมิดาคลอพิดนะไดฟิโนโคนาโซนทีโบโคนาโซนแมนโคเซปไซม็อกซานิลนะครับผมคือได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของแบบว่าควรฉีดก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตกี่วันเช่นอีมาเมกตินเนี่ย7ถึง14 วันไทเมท็อกแซม14ถึง21 วันอิมิดาคลอพิด14ถึง21 วันนะครับผมแล้วก็อาบาเมกติน7ถึง14 วันนะครับผมไดฟิโคนาโซนนะครับผม14ถึง21 วันทีบูโคนาโซนนะครับ14ถึง21 วันแมนโคเซป14ถึง21 วันไซม็อกซานิลนะครับผม10ถึง14 วันนะครับผมถ้าท่านไหนอยากฉีดยาตัวไหนแล้วไม่ทราบว่าควรฉีดยาตัวนี้ก่อนกี่วันก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ไลน์เกษตรรับทราบได้เหมือนกันนะครับผมพวกเรานะครับมีข้อมูลเหล่านี้เก็บไว้เต็มไปหมดเลยนะครับผมเราเตรียมข้อมูลเหล่านั้นให้กับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามเข้ามานะครับว่า จะฉีดยาเชื้อราตัวนี้หรือว่าจะฉีดยาฆ่าแมลงตัวนี้ควรฉีดก่อนตัดกี่วันดีนะครับอายุการตกค้างอยู่บนลูกทุเรียนของยาตัวนี้เนี่ยมีอายุกี่วันนั่นเองนะครับผมเพื่อฉีดแล้วจะไม่ส่งผลกระทบกับ การนำเข้าลูกทุเรียนจากไทยไปสู่จีนนั่นเองนะครับผม